สิ่งที่พวกมึงคิดมันจะบินได้หรือไม่ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม Simple Plane นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือสิ่งที่มึงคิดจะสามารถบินได้หรือไม่ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการเปิดโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับและสำหรับเกมนี้นะฮะก็ตัวเกมมันไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือมึงจะทำยังไงก็ได้นะครับที่จะสามารถสร้างเครื่องบินขึ้นมาลำหนึ่งและให้มันบินได้นะครับก็คือเราจะสามารถสร้างเครื่องบินได้ตามสไตล์ใจเราเลย <laughs> มึงจะสร้างเครื่องบินเป็นรูปหมีโคอาล่าหรือจะสร้างเครื่องบินเป็นรูปกระเจียวก็ไม่มีใครว่า <laughs> ซึ่งก็ถือว่าโดยรวมๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดต่างเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะเอาละ let's play เข้าไปเลยอ่าแล้วก็ไปยังโหมด sandbox นะครับแล้วก็กดที่นี่เลยหัวข้อแรก let's go <laughs> หลายต่อหลายคนคงจะสงสัยนี่มันคืออะไรนี่มันก็คือ cockpit นักบินครับทุกๆอย่างนะครับเราจะเริ่มจากส่วนตรงนี้นะครับก็คือส่วนนักบินนะครับที่เหลือนี่ก็ไปต่อเติมเอาเอง <laughs> เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมก็อยากจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับนะที่ อยากจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ <laughs> เครื่องบินกระเจียว <laughs> เอาละเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับนะก็คือนี่เลยเห็นไหมโอ้ใส่หัวเข้าไปตรงกลางอ่ะ แม้ให้มันมีสีแดงสดสีแดงสดเขาบอกว่าสีแดงนี่ครับแรงสามเท่าเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาบล็อกนี่ต่อเข้ามาด้านหลังนะครับนะต่อออกมันยาวๆเลย <laughs> ยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งดีเครื่องบินของพี่มันต้องมีขนาดยาว <laughs> อืมโอเค ผมว่าสัดส่วนน่าจะได้ที่แล้วนะครับนะตอนนี้ผมว่ามันก็ยาวพอสมควรแล้วมันยาวกี่บล็อกวะเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าแล้วก็สิบโอเคฮะนี่มันแท่งกระดานมาหือมา เอาละเดี๋ยวเราจะทำการแยกมันออกไปก่อนนะครับนะแยกส่วนออกไปตรงนี้นะครับเพื่อทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็เป็นพวกใบพัดนะครับใบพัดไม่ใช่ใบพัดดิเขาเรียกว่าส่วนของไอพ่นไอพ่นเราจะทำเป็นเครื่องบินอะไรกันดีครับจะเป็นเครื่องบินใบพัดหรือไอพ่น ผสมกันแม่งเลยแล้วกัน กูผสมกันแม่งเลยแล้วกันอ่าเริ่มจากตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าใช้ตรงนี้สักห้าอันนี่สองสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้านี่ห้าห้าลงลงมาตรงนี้อ่าสี่ห้าโอเค แล้วก็ลงมาถอยหลังอีกห้าช่องสามสี่ห้าสามสี่ห้าแม่เอ้ยแม่รูปร่างมันชักแต่คล้ายๆสักอย่าง ผมมีความฝัน ผมอยากเห็นกระเจียวบินได้ เอาละครับนะเดี๋ยวเราจะต้องทำมันแยกออกมาตรงนี้อ่าตรงกลางนี่เราเว้นเอาไว้ฮะเราเว้นเอาไว้นะครับนะเผื่อไว้ใส่ไอ้พุงไอ้พ่นได้นะครับนะนี่เลยนี่นี่ใส่มันเข้าไปโอ้ โอ้ yes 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 อพีนัสเอาล่ะหลังจากเราได้ฐานเครื่องบินด้านหลังแล้วนะครับผมว่าข้างตรงนี้มัน <laughs> รู้สึกว่ามันเล็กๆเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อเติมไปสักสามอันดีไหมนี่เลยนี่เห็นไหมโอ้โห วิชาลับนี่เข้ามาอีกเข้ามาอีกอ่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มขนาดมันเข้าไปครับนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันนั่นเกินไปนะมันบางเกินไปเพราะเดี๋ยวเวลาเอาเครื่องขึ้นเนี่ยผมว่ามันต้องมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอย่างแน่นอนนะครับนะ <laughs> อะไรมันจะพูดในทางการถึงขนาดนี้ว่าบูม <laughs> เอาละครับนะหลังจากที่ว่าเราทำการขยายมันให้มันเอ่อเข้ากับขนาดของ <laughs> แผงด้านหลังของเราแล้วนะครับนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูดีพอสมควรเลยครับนะตอนนี้นะฮะเราก็ได้โครงเครื่องบินคร่าวๆของเราแล้วนะครับและทีนี้สิ่งที่สำคัญต่อไปเลยนะฮะนั่นก็คือการติดตั้งล้อก่อนนะครับว่าผมว่าผมไม่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องล้อก่อนเลยละกันนะฮะช่วงล่างครับช่วงล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ไปทางด้านของ landing gear นะครับนะแล้วเราล้อล้อหน้าเนี่ยมันต้องใช้นี้นี่มันต้องใช้ล้อนี่เลย <laughs> เอาละครับส่วนสำหรับล้อหลังนี่จะให้มันเป็นยังไงดีแบบด้านหน้าด้านหน้าเชิดขึ้นดีไหมผมว่าด้านหน้าเชิดขึ้นก็น่าจะไม่เร็วครับเพราะว่าแบบว่าเวลาเราไปด้วยความเร็วเนี่ยหัวเราจะได้แบบขึ้นไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อล้อ landing ไว้ด้านหลังอย่างนี้นะฮะนี่อ่า ล้อ landing ไว้ด้านหลังตรงนี้นะฮะเวลาเอาไปปฏิบัติใช้งานจริงใช่ไหมเออล้อหน้าเนี่ยมันจะสูงกว่าล้อหลังมันจะเตี้ยกว่าเพราะฉะนั้นนี่น้ำหนักมันก็จะถ่ายเทไปยังล้อหลังแล้วก็หน้าก็จะเชิดขึ้นนะฮะเวลาเราเร่งไอพ่นเร่งอะไรเนี่ยก็จะสามารถทำให้เครื่องของเราเนี่ยล่อนไปยังด้านหน้าได้แบบว่าดียิ่งขึ้น <laughs> มีความเป็นวิทยาศาสตร์มีความเป็นไอน์สไตน์เอาละครับนะหลังจากที่เราได้ล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในการด้านของการใส่ปีกเครื่องบินนะครับนะแล้วก็มาที่หัวข้อ wing นะฮะ wing ที่แปลว่าปีกนะครับแล้วก็ผมก็จะใช้นี่เลยนี่เลยปีกใหญ่ฮะแน่เอาไว้ตรงนี้น่าจะไม่เลวนะครับนะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะฮะนี่เลยตรงนี้ <laughs> เพราะว่าตัวเครื่องของเรามันหนักเกินไปเนี่ยผมว่ามันเวลามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันน่าจะลำบากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเสริมบล็อกขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะฮะเป็นนี่นี่เลยนี่สักสองบล็อกนะครับซ้ายแล้วก็ด้านขวาอ่า แล้วก็เราก็จะเอาปีกมาใส่ง่าอย่างนี้เลยสุดยอดนี่เลยใส่ทั้งสองข้างเลยอ่ากูน่าไปเป็นช่างซ่อมเครื่องบินนะเนี่ยหลังจากที่เราได้ปีกหลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับและทีนี้สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือหางเสือครับนะหางเสือที่ถามว่าช่วยอะไรช่วยในการหักเลี้ยวของเครื่องนะฮะผมก็จะเอาวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่งอ่าแล้วก็ตรงนี้อีกสักอันหนึ่งละกันนี่ด้านหลังสองอันใช่ไหม <laughs> มีความสมดุลเมื่อเรามีทางด้านของปีกแล้วแล้วก็มีทางด้านของหางเสือแล้วทีนี้ก็ต้องมีปีกนะครับนะปีกรองที่ทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยสามารถเชิดหัวขึ้นได้นะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะจากนั้นนี่เอาไว้ตรงด้านหน้าก็น่าจะดีครับเอาไว้ตรงด้านหน้าสักหน่อยอ่านี่ตรงนี้เลยด้านหน้าปุ๊บตรงนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> นี่เอาไว้ตรงนี้ปุ๊บอีกอันหนึ่งอ่าแล้วก็เอาไว้ตรงนี้อีกสักอันหนึ่ง <laughs> เริ่มมีความสมดุลไงความสมดุลโอเคครับนะหลังจากที่ว่าผมได้ไปทำการเอ่อตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็ทำการปรับปรุงตัวเครื่องให้มันดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับนะตัวโครงเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเข้ากันสู่ช่วงขั้นตอนสำคัญนะครับนั่นก็คือการติดตั้งใบพัดหรือไอพ่นนั่นเองนะฮะซึ่งการติดตั้งใบพัดหรือไอพ่นเนี่ยนับว่าเป็นส่วนที่สำคัญของเกมนี้เลยนะครับนะเรียกได้ว่าถ้าติดตั้งแบบไม่บรรยะบรรยังแล้วก็เครื่องไม่มีทางบินขึ้นได้อย่างแน่นอน <laughs> จุดจบอาจจะอยู่แค่ตรงพื้นนะครับนะโอเคครับนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการติดตั้งเอ่อเขาเรียกว่าใบพัดก่อนละกันนะครับนะรู้สึกว่าถ้าว่าใบพัดไอตัวใหญ่นี่มันจะกินสองช่องใช่ไหมอ่านะครับนะเดี๋ยวเราจะทำการเอานี้มาไว้บนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการใส่บล็อกลงไปเพิ่มอย่างนี้นะฮะนี่แล้วก็เอานี้มาปุ๊บ <laughs> โอโตมีความเป็นเครื่องบินทันทีนะครับนะตอนนี้เราก็ได้เป็นทางด้านของใบพัดแล้วนะครับนะขนาดมหึมาเลยหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยนี่เลยไอพ่นตรงนี้นะฮะเสียบเข้าไปตรงกลางเลยที่เราทำช่องเอาไว้ก็จากที่ดูคร่าวๆจากสภาพเครื่องแล้วนะครับก็มีความไม่มั่นใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เครื่องมันจะไม่ขึ้นฟ้า <laughs> แล้วก็ทำการเบลออยู่ตรงพื้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเครื่องล็อตแรกก่อนเลยละกันนะฮะไปครับนะทดสอบขึ้นบินกันมาการทดสอบครั้งที่หนึ่งของเครื่องบินกระเจียวโดโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับณวันที่หนึ่งสิงหาคมเวลาห้าทุ่มนะกูแค่ตอนเวลาห้าทุ่มโหดปะล่ะเอาล่ะจะทำการเครื่องบินนะบัดนี้ทำการเปิดเครื่องเปิดสวิตช์ โอ้ยเฮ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 ้ยใช้ได้อยู่เว้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่เว้ย เฮ้ยการเคลื่อนที่ไม่มีปัญหาครับ แรงขับดันตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอาล่ะเราจะบินขึ้นได้หรือเปล่าเป็นยังไงเป็นยังไงเครื่องบินเอียงนิดหน่อยยัดแค่ ยัดแค่ มันบินขึ้นว่ะ มันบินขึ้นโอ้โหแม่งบินขึ้นด้วยโอ้โห ยัดแค่กูภูมิใจชิบหายแล้วสัตว์ในที่สุดผมก็ได้เห็นกระเจียวบินได้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเอ่อการบินผาดโผนดูเล็กน้อยนะฮะนี่ ทำการควงครับโอ้ยระบบการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ถือว่าทำมาได้แบบเอ้ยจ้าอย่าลงน้ำ <laughs> ระบบทำการเอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะผมก็ถือว่าทำมาได้แบบว่าโอเคนะครับนะเราทำมาได้แบบว่าสมดุลดีแต่ว่าเรื่องของการหักหัวขึ้นนี่ก็อย่างที่เห็นตามภาพ <laughs> อย่างที่เห็นตามภาพตามคลิปนะครับนะถ้าเราใส่เป็นพวกทางด้านของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางด้านของพวกไอพ่นนะครับนะหรือว่าปรับแต่งให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยผมว่าเรื่องการเชิดหัวนี่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละเราจะทำการเออใส่นี่เลย <laughs> นี่เลย <laughs> โอ้นี่เป็นความแรงความแรงระดับประกาศแน่มึง <laughs> วัดทิม เอาละในเมื่อมีตรงนี้สามอันแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็ต้องจะต้องเสียบไปตรงนี้อีกสักสองอัน <laughs> ให้เป็นแบบว่ามันสมดุลสมดุลไหนลองดูซิเป็นยังไงโอ้โหเครื่องบินหรือยานอวกาศเนี่ยไอ้สัตว์เราทำการเร่งเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอพ่นนี่แม่งมาดำทมิฬเลยมาเป็นยังไงแล้วลูกเป็นยังไง ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมบินขึ้นได้ไหม เฮ้ยขึ้นหน่อยเถอะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยความเร็วร้อยห้าสิบร้อยหกสิบละขึ้นหน่อยไว้ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเออพอนั้นเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว แม่งหัวทิ่มสมพรปากเลย โอเคครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแรมไม่ไรก็ตามแต่สามารถแลได้ในรายการ OPZ TV Channel นะครับในวันนี้ผมบาบูก็มาทำการทดสอบกันนะครับนะว่าเครื่องบินที่เราสร้างเนี่ยมันจะสามารถบินได้หรือไม่ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลอยๆกันดีนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็ถือว่าชอบเลยแหละนะฮะก็สำหรับใครนะครับนะที่ว่ามีไอเดียนะครับนะอยากจะให้บาบูมเนี่ยนะครับนะสร้างเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถ request กันมาได้นะครับนะใต้คอมเมนต์นะครับถ้าว่าไอเดียนั้นมันถูกใจนะครับนะแล้วก็ไอเดียนั้นมันสามารถใช้ได้จริงเนี่ยบาบูมก็จะเอามาสร้างแล้วก็ให้ผู้ชมได้แลกกันอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับใครที่ว่ามันก็ไร้ก็จะใครบาบูมต้องขอบคุณขอบเจยก็มาได้แต่กินนาจุดนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมบาบูมแล้วก็เกม Simple Plane ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอคลิปหน้าครับ bye bye กับผมโอ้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 ฮ่าฮ่าฮ่า